นักร้องคนดังนาเปิ่นกำลังจะมาถึงและเด้อเจ้า จี้กุ่งตังเพหุ้มปีกตัวอ้วนอปุดอปาดหม้อตัวสองบาทยังบะตันใส่ขี้สามถุงตะกี้เก้าสิบบาทเด้อเจ้า อันนี้มือใส่ขี้กุ่ง ขี้ของเปิ่นหัวของเปิ่นอีปอปีจะแก่นเจ้า จัดการแล้วปุ๊บเฮาจะเป็นคนทำเมนูล้ำๆ คั่วแฮมจี้กุ่งเคยกินกันก่อ ใครบ่เกยกินว่าบ่ลองเนี่ย จัดตวยอีปี้เหียกำเด้อเจ้า โจะโลมาหิบคั่วหื้อเรียบร้อย บะแขว้ง ใบบะขูด พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ กะปิ เหมือนเครื่องแกงอ่อมแต่บ่ใส่ห่าเด้อเจ้า แอ่นน้ำล้างครกไปตวยจะหม้อ เปิดแก๊สดังแต๊บ แป๋งของแอมหื้อละอ่อนเหียก่อน ทอดหมูยอหม้อๆ หั่นเป็นวงกลมกรอบปุฟูสวัดใส่กะซ้อน คั่วไข่ใส่จิ้นส้มกะสวัดใส่จานหื้อเรียบร้อย ขันโตกน้อยคอยฮักแล้วไปแล้วสองอย่าง ขั้นตอนสำคัญพระเอกของเรื่องอีปี้บ่ต้องมีขึ้นคู คั่วเลยเจ้า ตั้งหม้อค้าง เปิดแก๊สดังแต๊บ เครื่องแกงตะกี้ตี้เฮาตำคาลำบ่มลงไปผัดเมินๆ วิดต๋อนย้อนไปหน้อยเดียวเจ้า ไฟอ่อนๆ คั่วจ๋นแฮม แฮมแต๊ๆ ถึงจะใส่จี้กุ่งกับบะแขว้ง น้ำมันหอย ซีอิ๊ว ผงนัว รสดี อีปี้จัดหมดเลยเด้อเจ้า แต่ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย เฮาคั่วแฮมๆ เดี๋ยวเปิ้นจะลวดเก็มเสียรสชาติ เขาก็จะติเฮาตวย คั่วๆ ผัดๆ ซั่วๆ เซ่ๆ เอาแฮมๆ จ๋นตี้อยู่ข้างๆ บ่ไหวอ่ะ แต้วน้ำเต๊อะแป๊ะ อีแม่ปอแสบหูดังหมด คาลำบ่มน้ำล้างครกลงไป ก๋นจ๋นแห้งงวดต๋ามภาพอีปี้ โกนโกนโกน แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้ม ตรงสเปกลิ้นคั่วแฮมอย่างเอี้ยตี้เฮามัก เตรียมตั๋วหื้อพร้อม เฮาจะตัดริบบิ้น อุ่ยใบบะขูดหั่นฝอยหม้อๆ ใส่ไปนักๆ เต้าใดก็ซ้ำจะลำเด้อเจ้า ก๋นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดแก๊สดังแต๊บ ขันโตกน้อยคอยฮัก อะล่องอะแล่ง คาลำบ่มใส่ถ้วยรับประทานลำๆ ตวยอีป้ออีแม่ได้เลยเด้อเจ้า